สีหน้าที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้เป็นสีหน้าของผู้เป็นแม่ที่แฝงไปด้วยความมุ่งมั่น ไม่เคยท้อที่จะคอยประคับประคองชีวิตลูกน้อยของเธอ ให้ได้ใช้ชีวิตอย่างเด็กปกติ เพราะหนึ่งในลูกแฝดผู้น้อง อย่างน้องจอมที่เมื่อแรกเกิด เกิดภาวะผิดปกติที่สันหลังไม่ปิด ทำให้น้องจอมเกิดความผิดปกติขึ้นกับร่างกาย แต่ด้วยอัศจรรย์การแพทย์ทำให้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมกันครับ
เมื่ออายุครรภ์ได้ สามสิบสอง สัปดาห์ ไปอัลตราซาวด์ตามปกติ คุณหมอก็ก็อัลตราซาวด์อยู่นานจนผิดปกติเลยนะคะว่า ก็ดูอย่างละเอียดแล้วพบว่ามีน้ำในสมอง ซึ่งตอนนั้นแม่ก็ไม่ไม่เข้าใจหรอกมันคืออะไร ก็บอกว่าเดี๋ยวจะนัดให้ไปตรวจละเอียดอีกทีนึง ก็กลับมาบ้านก็เริ่มรู้สึกว่าคำว่าสมองนี่มันมันดูน่ากลัวนะ เกิดเกิดอะไรขึ้นมันคงจะซีเรียสสำหรับครอบครัวเรา คุณหมอเด็กก็ให้แม่เข้าไปคนเดียวเป็นไปดูภาพในอัลตราซาวด์ บอกบอกมาคำหนึ่งว่าน้องมีปัญหา กระดูกสันหลังไม่ปิด เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร บอกว่าเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวแม่จะส่งแม่เนี่ยไปคุยกับคุณหมอเด็ก ถึงการวางแผนว่าถ้าน้องคลอดมาแล้วจะทำยังไง แม่ก็ออกมาบอกกับพ่อว่าลูกมีปัญหากระดูกสันหลังไม่ปิดคนหนึ่ง ซึ่งในในฟิล์มในในภาพที่เห็นก็คือ defect defect ขึ้นอยู่แค่นี้ ใจก็ ก็แย่แล้วนะ พ่อก็บอกว่า หายไปสองชั่วโมงมาบอกคำเดียวว่ามี defect ไม่ไม่เข้าใจ จะมีปัญหาก็คือเบื้องต้นเนี่ยน้องจะมีรูที่หลังนะ ก็ต้องทำการปิดรูตรงหลัง แต่ทีนี้ปัญหาของอีน้องคือมีน้ำในสมองเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าเมื่อปิดรูแล้วเนี่ยน้ำมันจะไหลเวียนทำให้หัวน้องไม่โตเป็นเด็กหัวโตหรือเปล่า ปัญหาตามมาก็คือเส้นประสาทที่สันหลังเนี่ยถูกทำลายการเคลื่อนไหวของน้องช่วงท้ายช่วง ช่วงล่างเนี่ยก็อาจจะมีปัญหา คือมันมีแต่อะไรที่ฟังแล้วมัน มันเป็นคำตอบที่เราเราไม่อยากได้ยินเลย ก็บอกไม่เป็นไรอย่างนั้นเดี๋ยวกลับมาไปหาคุณหมอประจำที่เราตรวจครรภ์ ตอนคลอดน้องนี่แม่แม่สลบ แม่ไม่รู้เรื่อง แต่ก็พอคลอดเสร็จสลึมสลือก็ถามคุณหมอคุณหมอที่ดมยาว่าลูกหนูเป็นยังไง หมอก็บอก ดูไหวไหม ไหว ก็นั่งรถเข็นมาดูห้อง ไอซียู เห็นน้องครั้งแรก น้องนอนอยู่ในกระบะมี warmer ถอดเสื้อเหลือแต่แพมเพิร์สนอนคว่ำดูปกติทุกอย่างดูผิวพรรณสะอาด ดูดูดีมาก จนมาเห็นที่หลังน้องมีพลาสเตอร์ปิด เห็นเท้าน้อง งมเข้าไป น้ำตาแม่ก็ไหล พูดไม่ถูก คุณหมอก็มาจับบอกว่า ใจเย็นๆบอกแม่สงสารลูก ก็บอกว่าแม่ขอโทษนะจอม แม่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ร้องไห้ร้องร้องจนไม่มีเสียง จนพ่อบอกว่าก็กลับไปห้องเถอะทำอะไรไม่ได้ช่วยน้องไม่ได้ น้องจอมก็จะแม่แม่ก็จะได้รับข่าวจากพ่อตลอดเวลาว่าช่วงนี้น้อง หัวโตขึ้น อยู่เรื่อยๆนะซึ่งไม่ดีเลย เหมือนกับน้ำในสมองที่มันควรจะไหลเวียนมันมันทำงานไม่เต็มที่ ก็มีกำหนดว่าจะต้องทำ ซี ที สแกนเพื่อหาสาเหตุ ก็พบปัญหาว่าน้องมีปัญหาที่ก้านสมองมันมันมันหย่อนทำให้การไหลเวียนของน้ำเนี่ยไม่ดี ก็นัดผ่าตัดสมอง เพื่อจะใส่ใส่ท่อทำ วี พี ชั้นเขาเรียก วี พี ชั้นเพื่อจะให้น้ำมันไหลเวียนลงมาอยู่ที่ท้อง วันที่แม่รู้ว่าน้องต้องผ่าตัดตอนนั้นน้องอายุยี่สิบสองวันการผ่าตัดก็เป็นไปได้ด้วยดี น้ำในสมองก็ไหลเวียนได้ตามปกติหัวที่เคยโตก็เข้าสู่ปกติ วันแรกที่กลับไปอยู่บ้าน เราก็เข้าใจว่าคงจะมีการดูแลเหมือนน้องจ้า แต่มันไม่ใช่เลย น้องจอมกลับมาบ้านพร้อมกับ ที่ก้นของน้องอ่ะมีไส้โผล่ออกมา เนื่องจากว่าน้องไม่มีหูรูด เวลาน้องร้องไส้ก็ ยิ่งออกมายิ่งออกมา แล้วก็เป็นเลือด ตกใจอะทำอะไรไม่ถูกอะ ก็ดูแลจนถึงตอนเช้า เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ ก็กลับไปหาคุณหมอตามนัด ก็คุยกันว่า น้องเป็นอย่างนี้เนี่ยจะทำยังไงได้มั่ง เวลาเปลี่ยนแพมเพิร์สมันมันมันทรมานมากสำหรับแม่ เห็นน้อง ไส้ออกมาออกมาข้างนอกนี่ ใหญ่มากอะ สำหรับเราเราไม่เคยเห็น คุณหมอก็บอกทำอะไรไม่ได้ทำไปเดี๋ยวก็โผล่มาอีก แล้วแล้วน้องต้องอยู่แบบนี้เหรอในชีวิตน้องจะอยู่แบบนี้เหรอ คุณหมอก็บอกก็คงต้องอยู่แบบนี้แบบไม่มีความสุขนะคะ แม่ฟังแม่ก็น้ำตาไหลเลยหมด แล้ววันนั้นน้องก็ร้องคุณหมอก็เอาไส้ดันเข้าไป พอดันไส้เข้าไปฉี่ก็ออกมา ฉี่ออกมาน้องเป็นสีขาวขุ่น บอกติดเชื้ออีกแล้วเนี่ยต้องแอดมิด ก็แอดมิดอีกรอบหนึ่ง
น้องจอมถูกส่งตัวไปรักษาหลายที่ แต่เครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่พร้อม บวกกับความที่เป็นห่วงลูก ผู้เป็นพ่อและแม่ จึงตัดสินใจพาน้องจอมมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ จากคำแนะนำของคุณหมอท่านหนึ่ง เพราะหวังอยู่ในใจลึกๆว่า ลูกต้องหาย
ในคลินิกโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์อีกหนึ่งศักยภาพของการบริการเพื่อคนที่คุณรัก
เป็นห่วงเขามากค่ะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนเวลาที่เขาไม่สบายอะค่ะ เลือกที่นี่เพราะมั่นใจค่ะว่าเขาจะได้รับการดูแลจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านเด็กจริง ๆ ค่ะ ก็เด็กนี่คะไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเล็ก ๆ เราต้องดูแลเขาอย่างดีที่สุดอยู่แล้วค่ะ ที่นี่อยู่ใกล้ทางด่วนค่ะ เดินทางสะดวกมาถึงมือคุณหมอไว เราเลยสบายใจขึ้นเยอะค่ะ
ไนท์คลินิกดูแลโดยแพทย์เฉพาะทางครอบคลุมทุกสาขาและพร้อมดูแลลูกน้อยของคุณอย่างดีที่สุดด้วยกุมารแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญแม้ดึกดื่นแค่ไหนคุณก็วางใจได้ ไนท์คลินิกโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ความอุ่นใจใกล้บ้านคุณ ไนท์คลินิกโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์อีกหนึ่งศักยภาพของการบริการเพื่อดูแลคุณอย่างครบวงจรแม้ในยามฉุกเฉิน
ตอนนั้นแขนแขนขาไม่ได้เลย หมอวินิจฉัยว่าผมเป็นเส้นเลือดในสมองอุดตัน โชคดีที่ไปถึงเร็ว ผมได้พบแพทย์เฉพาะทางด้านสมองและระบบประสาท แพทย์ให้การรักษาดีมาก ตอนนี้ก็กลับไปทำงานตามปกติ ผมเหมือนได้ชีวิตใหม่ครับ
ในคลินิกดูแลโดยแพทย์เฉพาะทางครอบคลุมทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นอายุรกรรม ศัลยกรรม สูตินรีเวช หรือกุมารเวชที่ให้คุณอุ่นใจได้แม้ในยามฉุกเฉิน ในคลินิกโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ความอุ่นใจใกล้บ้านคุณ
ตั้งครรภ์ลูกคนที่สองแล้วค่ะ คนแรกก็คลอดที่ Samitivej ศรีนครินทร์ที่นี่ เพื่อนแนะนำมาค่ะ พยาบาลแล้วก็หมอที่นี่เอาใจใส่ดูแลดี ซึ่งก็ไม่ผิดหวังเลย ห่วงที่สุดก็คือสุขภาพของลูกนี่แหละค่ะ อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขา ก็เลยมาฝากครรภ์ที่นี่ค่ะ
เรามีกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในทุกสาขานะคะ ตั้งแต่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทารกแรกเกิด ทางด้านปัญหาทางด้านสมอง แล้วก็อารมณ์ แล้วก็ทางด้านโภชนาการกระทั่งถึงภาวะวิกฤตในเด็กแม้กระทั่งต่างประเทศนะคะ ก็ยังส่งเด็กๆมาให้เราดูแล เราสามารถที่จะดูแลเด็กได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
มั่นใจค่ะ เพราะว่าเดินทางสะดวกแล้วก็ไม่ต้องรถติดเวลาเข้าเมืองนะคะ และยิ่งรู้ว่าที่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่เป็นโรงพยาบาลเด็กแห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวของประเทศไทยยิ่งอุ่นใจค่ะ เมื่อคลอดลูกครั้งที่แล้วนะคะ มีกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมารับลูกอยู่ในความดูแลทันทีค่ะ
ดูแลสุขภาพโดยโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์
New Life อัศจรรย์การแพทย์
ก็เริ่มต้นมาวันนั้นมาตอนกลางคืน พอมาถึงคุณหมอก็จับให้นอนโรงพยาบาล เพราะว่าน้องมีอาการติดเชื้อ คุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้คือคุณหมอเกศินี ก็มาคุยในรายละเอียดว่าน้องจอมเป็นไมโลเมนิงโกซิล เป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบสันหลังที่มีปัญหาเนี่ย ยังไงเดี๋ยวคุณหมอจะช่วยประสานกับคุณหมอที่ดูแลทุกๆส่วนในร่างกายของน้องที่มันมีปัญหาเนี่ย ก็เริ่มต้นจากตรงนั้นนะคะ ว่าเราจะต้องมาดูแลน้องจอมอย่างเต็มที่แล้วก็ให้มันถูกต้องตามโรคของเขา ก็ได้กลับมาเจอกับอาจารย์ลั่นทม ซึ่งเบื้องต้นเลยปัญหาของน้องคือเรื่องระบบขับถ่าย ระบบปัสสาวะ คุณหมอก็มาถึงมาเห็นน้องว่ามีที่มีลำไส้โผล่ออกมาที่ก้น ก็นัดคุยกันว่าต้องทำการผ่าตัดนะ คุณหมอก็อธิบายว่าจะต้องมีการใช้ผูกเชือกหรือทำสลิงดึงไส้น้องกลับขึ้นไป แม่ก็บอกว่าแล้วมันจะโผล่ออกมาอีกไหม เพราะน้องไม่มีหูรูดบอกว่า ไม่น่าจะเกิดอย่างนั้นนะ คุณหมอก็ให้คำแนะนำว่าเราก็ดูแลน้อง คือไม่ให้มันร้องมากหรือ หรือมันคือช่วยกันดูแลน่ะ ตัดสินใจก็บอกงั้นก็ให้ผ่าได้เลย ตอนน้องอายุหกเดือน พอจากเรื่องของการทำไส้ให้มันเข้าไปอยู่ข้างใน ก้นน้องก็ไม่มีไส้โผล่ออกมา คุณหมอก็พูดมาเลยน้องจอมหนูเป็นคนแล้วนะลูก เป็นปกติแล้วนะนั่งได้แล้วนะ แม่ก็เริ่มรู้สึกว่าเออทุกอย่างมันแก้ไขได้นะก็คุยกับพ่อเขาว่าเรา รักษาที่นี่เลยนะ เริ่มต้นใหม่ที่นี่ ทุกคนก็ให้ความร่วมมือช่วยกัน ก็มาเริ่มต้นอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของกระดูกของน้อง
น้องจอมตอนที่ส่งมาตอนแรกเนี่ยครับก็ได้รับการผ่าตัดของข้อเท้า นะครับซึ่งตอนนั้นเกิดข้อเท้าผิดรูปซึ่งเกิดจากการที่กล้ามเนื้อไม่สมดุล นะครับหลังจากที่แก้ไขเรื่องเท้าผิดรูปเราก็คุยกันเรื่องที่สองคืออ่ะเราจะตั้งเป้าไหมว่าฝึกกล้ามเนื้อน้องจอมในส่วนที่ควรฝึกได้ก่อนเพราะภาวะโรคนี้ก็จะมีกล้ามเนื้อบางส่วนที่ฝึกไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มดูแลของน้องจอมตั้งแต่ ที่มีการผ่าตัดเท้าผิดรูป แล้วก็เริ่มมาเริ่มฝึกกล้ามเนื้อไล่ตั้งแต่กล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อต้นขา ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่น้องจอมควรจะ มีหรือคงไว้แต่เนื่องจากการที่น้องจอมไม่ได้เดินกล้ามเนื้อส่วนนั้นก็เลยไม่ได้รับการฝึกอันนั้นเป็นส่วนที่เราสามารถฟื้นฟูได้ครับ ชื่อของโรคนี้จริงๆก็คือภาวะที่มีกระดูกไขสันหลังไม่ปิด นะครับแล้วทำให้มีน้ำโพรงยื่นออกมาโดยโพรงยื่นอันนี้บางครั้งก็เป็นน้ำเฉยๆบางครั้งก็มีส่วนของสมองออกมาคือไขสันหลังซึ่งคนที่มีกลุ่มของไขสันหลังออกมาก็คือกลุ่มที่เราเห็นว่าจะเกิดความอ่อนแอขึ้นกับระดับว่าอยู่ตรงไขสันหลังระดับไหน มีคนไข้หลายคนที่อาจจะมาด้วยเพียงแค่กระดกเท้าไม่ได้คือเป็นรายที่เดินได้อยู่แล้วและใส่รองเท้าคุ้มข้อดีๆก็เดินได้แต่มีคนไข้อีกหลายคนที่อยู่ระดับสูงอาจจะไม่สามารถเดินได้เลยโดยเฉพาะถ้าระดับนั้นรบกวนระดับสะโพกส่วนน้องจอมก็อยู่ระดับกลาง นะซึ่งเราควรจะสามารถฝึกได้นะเพราะกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่มีภยันตรายต่อไขสันหลังแต่เป็นแต่กำเนิด นั้นหลายคนอาจจะมีโพรงแต่ไม่มี เนื้อไขสันหลังออกมาถูกรบกวนกดก็เป็นแค่โพรงที่เราเคยเห็นเด็กบางคนจะมีโพรงน้ำแต่ไม่อ่อนแรง แต่ในรายของคนที่เป็นภาวะที่มีไขสันหลังยื่นออกมาด้วยก็จะกดไขสันหลังก็เกิดการอ่อนแรง
ทีนี้พออายุได้สักเจ็ดเดือน ก็บอกว่าคงต้องเริ่มทำกายภาพ ก็นัดให้เจอกับอาจารย์ทางกายภาพอาจารย์วิสาร ก็เริ่มต้นทำกายภาพมาตั้งแต่ตอนนั้น พอเริ่มคลานได้ทีนี้ก็หัดตั้งเข่า ครูฝึกก็สอนตั้งเข่า เริ่มมีมีการใส่รองเท้าช่วยดัดเท้า ก็ ช่วงนี้ก็คือฝึกกายภาพเป็นหลักเน้นฝึก การดำเนินชีวิตปกติก็ดีขึ้น เมื่อมีเมื่อมีการเคลื่อนไหวที่สบายขึ้นน้องก็สามารถจะเล่นกับพี่ได้ แต่ยังไปไหนมาไหนคือ